สวัสดีครับ ผมจะมา เรียกว่า มาสาธิตนะครับ วิธีการซื้อฟิวเจอร์นะครับ นี่คือทำเพื่อกรณีศึกษานะครับ ก็เราอยากรู้ตัวอะไรตอนนี้ผมจะซื้อ Star นะครับ คลิปนี้ทำขึ้นมานะครับห้ามซื้อตามรายละเอียดกันนะ ผมแค่ทำให้เพื่อนๆใน YouTube ที่ติดตามได้รับทราบ STAR STAR นะครับ Star นะครับ ผมจะซื้อเหรียญ Star นะ ตัวที่ BNB Future นะครับ ตอนนี้ผมจะซื้อ Star แล้วนะครับ ดังแล้วผมจะเปิดออเดอร์นะ Open Long นะครับ Open Long หมายถึงว่าแทงขึ้น ตอนนี้เงินมีอยู่ 40 ดอลลาร์นะครับ 40 ดอลลาร์ เราอยากจะซื้อแบบราคาไหนอยากซื้อแบบราคาตรงนี้นะครับ อยากซื้อแบบราคาคำสั่ง limit limit หมายความว่าซื้อต้องการ ถ้าเราซื้อแล้วเราอยากได้ราคาตรงนี้ เราตั้งใจได้ซื้อไว้ ถ้าเกิดราคา market ก็คือก็ขวาคือซื้อเลยใจร้อน แต่ถ้าสมมติว่าเราได้ราคาซื้อเรียบร้อยแล้ว ถ้าเกิดวันหนึ่งเราอยากจะขายก็เลือกขายแบบ limit ได้ สมมติซื้อ 10 บาท อยากตั้งใจขาย 11 บาทอะไรแบบนี้ครับ แล้วก็ถ้าเกิดใจร้อนก็ขวาก็อาจจะเป็นต้องขายที่10 บาทปลายๆนะครับ ผมประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะตั้งคำสั่ง limit ไว้นะครับผมเหรียญ Star ตัวนี้นะครับ STAR นะครับ โอเคStar นะครับ คลิปนี้ทำขึ้นมานะครับ ไม่จะเป็นคลิปที่แนะนำหรือชักชวนในการลงทุนนะครับ ผมคิดว่ามันจะเบรกแล้วนะครับผม220นะครับ ผมจะตั้งไว้ที่ 20 นะครับ ตัวนี้ก็ เล่นๆขำๆนะครับ มาเทรดให้ดูนะครับ ปกติไม่ค่อยได้เทรดนะครับผมนะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูด้วยกันเหรียญ Star ผมตั้งไว้ที่ 9 92 39 390 3920 นะครับ 3920นะผมจะเปิดเลยนะครับ ตอนนี้มันจะมีเลเวลเลตตัวนี้ปรับได้นะเพื่อนๆนะปรับเป็นพอดีเพิ่งกลับมาจากวิ่งนะครับผมนะปรับเป็น1ต่อ1อะไรก็แล้วแต่นะครับ เราเปิด 75 เท่าก็จริง หรือว่า1เท่าก็จริงนะครับ แต่เราเงินที่เรามีเราไม่ได้ ไถหรือว่าสไลด์ไปทั้งหมด42ดอลลาร์เราใช้แค่นิดหน่อยนะหลายคนบอกว่าทำไมใส่หลอดหนักจังมันไม่รู้เรื่องนะครับ ถ้าหลอดหนัก แล้วเปิดหมดตัวแบบนี้ก็ล้างพอร์ตทันที แต่เกิดเราเปิดแค่นี้ เราได้แค่ใช้ไปแค่1ดอลอะไรก็ว่าไป1%ของ42เนี่ยแล้วก็ค่อยๆเปิดไปนะครับ แต่คลิปนี้ผมจะเปิดออเดอร์ก่อนแล้วนะครับ มัวแต่โม้อยู่นะครับ ไม่ได้ถือเลย โอเคนะครับ เดี๋ยวยังไงรอก่อนนิดนึง928นะครับ925ผม โอเค นี่ผมดู time frame ของ เพิ่งกลับมาจากออกกำลังกายนะครับ โอเคนะครับ นี่ time frame ของดู time frame 1วันก่อนนะครับ3นาที3นาทีสวยมากครับ จะเบรกแล้วนะครับ3นาทีนะครับ ดังนั้นแล้ว time frame day เป็นยังไงบ้างครับ day 1โอ้อยากขึ้นไปก่อนเนี่ย day 1เดี๋ยวมันจะขึ้นไป ก็คิดว่านะครับ คลิปนี้ทำแล้วอาจจะย่อลงมาก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ตั้งใจใครซื้อนะครับ3878นะผมจะเปิด3878นะครับ ผมจะเปิด3878ผมใส่75เท่า ถ้า75เท่าผมได้สูงสุดแค่50ล้านหน่วย แต่ถ้าเกิดว่าผมใช้เป็นตัว20เท่าผมใช้เงินจริงอยู่ไม่เท่าไหร่200กว่าล้านหน่วยนะครับ สมมติว่าผมตั้งไว้ที่3785 37 3785นะครับผมใช้เงินเท่าไหร่นะครับกด buy ปั๊บโอเคผมใช้เงินหมดเลยแบบนี้ไม่ได้ overtrade นะครับเพราะว่ามันได้เยอะแต่ถ้าเกิดว่าผมใช้เงินอยู่แค่ ใช้75เท่านะครับถ้ายิ่ง75เท่าเนี่ยเราใช้เงินน้อยนะครับถ้าเราไปเปิดที่3785นะครับดูตรงนี้นะ42นะครับ42แล้วเปิดปั๊บเราคิดว่ามันขึ้นโอเค42ลบ39เท่าไหร่เดี๋ยวขอนับนิ้วก่อนนะครับ39 40 42ใช้เงินแค่ประมาณ3ดอลนะครับแสดงว่าเงิน39นี้เราเอาไปเติมปอดไม่แตกนะครับเพื่อนๆนะปอดแตกไหนถ้าเกิดลงหนักเรื่อยๆแต่ตอนนี้ก็คือเนี่ยมันจะอยู่นะครับเมื่อเราซื้อเสร็จมันจะไปอยู่ในตรงนี้ตำแหน่งตรงนี้แล้วเราค่อยดึงหลักประกันตรงนี้เข้าไปใส่เพิ่มไปแต่ถ้าเกิดว่าเปิดตุกตังแล้ววิ่งไกลเราไม่ต้องใส่เพิ่มก็ได้นะครับหรือว่าจะเปิดตัวอื่นด้วยนะครับจะเปิดตัวอื่นด้วยก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับ แต่คลิปนี้ผมจะ น้อยไปนะผมไม่เอานะครับผมต้อง cancel นะผมอยากได้มากกว่านี้ผมใช้เงินแค่3ดอลเงินมีอยู่42ดอลผมจะเอาทำไมนะครับแต่โอเคเดี๋ยวเราจะมาดูด้วยกันนะครับผมจะไปดูตัวของเอาสักตัว30ก็แล้วกันนะ30ผมจะได้เท่าไหร่โอเค100ล้านหน่อย3 3 3 9 3 8 9 9 3899ลองดูนะถ้าเกิดใช้ต่อ30นะครับปั๊บโอเคยังเหลืออยู่29ดอลนะครับเพื่อนๆเนี่ยผมสาธิตให้ดูนะครับดังนั้นแล้วถ้าเกิดว่าผมเปิดแค่ตรงนี้ นะครับผมเปิดแค่ตรงนี้ ปั๊บยังเหลือเท่าไหร่เนี่ยผมใช้อยู่ไม่กี่ดอลเนี่ยเราได้เท่านี้นะครับตัวนี้เวลามันไปเนี่ยอนุภาคมันแรงมากเลยนะครับเวลามันขึ้นนะเวลาลงก็เช่นกันนะครับดังนั้นแล้วเพื่อนๆก็ลองศึกษาข้อมูลดูเพิ่มเติมนะครับนี่คือการเทรดฟิวเจอร์ถ้าเกิดคิดว่าลงก็กด sell sell short sell นะครับผมนะก็ลุ้นด้วยกันนะครับตอนนี้บิตคอย 325นะผมใจร้อนนะผมจะเปิด325เลยนะครับ320 3เท่าไหร่ดีนะครับเดี๋ยวผมดูครับตามเทมเล็กก่อนนะครับมันมีตัวเดียวที่ยังไม่ไปอยู่นะครับเพื่อนๆโอเคนะ S1 ก็สวยแล้วนะครับM4 ที่ไม่ได้นะผมอยากจะรออีกนะครับ โอเคผมจะเปิด3 3924นะครับแบตเตอรี่ผมจะหมดด้วย392223แล้วกัน โอเคผมจะไต่ไป โอเคผมจะไต่ไปนะครับ ได้ประมาณ1โอเคนะผมยังมีเงินอยู่เหลือ 28.93 นะครับแล้วก็เดี๋ยวถ้าเกิดมันลงมา 3923 นะครับตอนนี้มันพุ่งไปอีกแล้ว มัวแต่โมอยู่นะครับ3923นะครับผมจะเอา3923เนี่ยไปแล้ว ไม่ได้เลยนิดหน่อยนะครับแป๊บเดียวเองนะไปแล้วครับ3927แล้วนะครับ โอเคเพราะว่าบิตคอยพุ่งแล้วเช่นกันนะครับผม คิดว่าผมได้นะครับเดี๋ยวสักพักนึงผมได้ออเดอร์แล้วผมจะเอาเงินตรงนี้ 28.3 28.93 นะครับก็เอามาใส่ในนี้เดี๋ยวมันจะได้ออเดอร์แล้วเรามาเติมในเงินหลักประกันนะครับโอเคครับคลิปนี้ก็ยาวเกินไปแล้วเดี๋ยวยังไงมาอัปเดต กันใหม่นะครับมาอัปเดตกันใหม่นะครับผมจะเอา3923นะครับคลิปนี้โอเคครับผม ผมอยากซื้อติดออเดอร์เนี่ยไม่ได้เมื่อกี้พอดีผมมืออีกข้างนึงมันเนี่ยมันสวยมากเลยสำหรับผมแต่ไม่เป็นไรผมคิดว่าต้องย่อมาอีกครั้งหนึ่งนะครับโอเคครับผม